ฮ้อนๆ เลย แบบแซ่บพี่น้อง สิอึบไก่ อันนี้ก็คือเป็นน่องพี่น้องเอ้ย ที่ไอ้วันสับแล้ว สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ พี่น้องเอ้ย อันนี้แบบใหม่ ก็จะมีข่า ตะไคร้ หอม กระเทียม ปั่นละเอียดพี่น้อง ก็คือสมุนไพรล้วนๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินเข้าไปแล้วก็เป็นสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อ แบบใหม่พี่น้อง แล้วก็พริก เม็ดพริกไทย ปั่นรวมกันเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แบบหลาย นี่ล่ะเขาจึงเอิ้นว่าสมุนไพร เวลากินเข้าไปแล้วหอมพี่น้องเอ้ย ใบมะกรูดเยอะๆ เลย ใบมะกรูด แล้วก็ใบกะเพราพี่น้องเอ้ย ใบกะเพรา มีแต่ใบงามๆ พี่น้องเอ้ย สดจากตลาดพี่น้อง พุ้นนะ ใบใหญ่ใบงามพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ แบบหลาย อันที่ว่าเอาเม็ดพริกไทย พริกสด หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ ปั่นละเอียดพี่น้อง พุ้นนะ สมุนไพรล้วนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวคือมีแต่สมุนไพรเด้อนี่ มา มา หอมหอมพี่น้องเอ้ย มา มา ใบกะเพราพี่น้อง ใบกะเพรา ใบงามๆ พี่น้อง เด็ดใบกะเพราลงพี่น้อง มากินนำกันพุ้นนะ เฮ้ย มีแต่ใบงามๆ นะ หูดใส่ หูดใส่เลยนะ ใบ พุ้นนะ แบบงาม สดจากตลาดเด้นี่พี่น้อง หลายอยู่เด้อ หลายอยู่เด้อ เฮ็ดหลายอยู่ มีแต่ยอดงามๆ โอ้ย นี่นะ เอามาพี่น้อง อึบไก่ข่อยสุกแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ฮ้อนๆ เลย แบบแซ่บพี่น้อง พุ้นนะ สมุนไพรล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ แบบแซ่บพี่น้อง อึบไก่ พุ้นนะ เอ้ย มาเด้อ ผู้ใดสิมากินนำ มาเด้อ คนละถ้วย คนละถ้วย แบบหลาย